สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรุ่นนี้ขายมาพักใหญ่ๆแล้ว แต่ไม่ค่อยได้โพสต์ไม่ค่อยได้โปรโมทนะคะ เป็นรุ่นกระดุมทองนะคะ แสงจะดูมืดๆนิดหน่อย อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นกระดุมทองนะคะ เป็นผ้าไมโคร ผ้าไม่ยืดนะคะ เนื้อผ้าไม่ยืด แต่เป็นผ้าพลิ้วๆนะคะ เป็นผ้าพลิ้วทิ้งตัว ใส่สบายนะคะ รุ่นนี้เนี่ย สีจะทนมาก รุ่นนี้สีจะทนมากนะคะ ใครที่ต้องการผ้าแบบว่า ทำไมมืดวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กล้องมันมืด สาวว่าหาแสงธรรมชาติ ทำไม ไอโฟน โง่จังเลยเวลาไลฟ์สดเนี่ย ทำไมมันมืดขนาดนี้ มืดไหมคะทุกคน รู้สึกว่า มันมืดสนิทเลย อ่าโอเค ดูกับ iPhone มืดมาก ดูกับหัวเว่ยไม่มืด อ่าโอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าไมโคร เนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ดูให้ชัดๆนะคะ มันจะเป็นตะข่ายตะคล้ายๆตะข่ายนะคะ ผ้าเป็นแบบนี้ เนื้อ ผ้าจะไม่ได้นุ่มมากนะคะแต่ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนไม่ต้องรีดก็ได้แต่ถ้ารีดก็สวยนะคะปกติแล้วก็ อาศัยสลัดสลัด ตากแล้วก็ใส่ได้นะคะ อ่าตัวนี้มีทั้งหมดด้วยกันสิบสามสี มีแค่ S M L และก็ เอ็กซ์ แอล นะคะ อ่ะ สีที่เห็นอยู่คือสีชมพูพีชนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูพีชขอบเอวเนี่ยจะประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะคะใส่แล้วมันจะปิดสะดือนะคะเอวสูงเลยสะดือนิดหน่อย ตรงนี้คือระดับสะดือนะคะอยู่ประมาณนี้ ระหว่างกระดุมเนี่ยมันคือระดับสะดือแล้วก็รุ่นนี้ จับจีบด้านหน้าเพิ่มความกระชับรุ่นนี้ต้องให้ เอวแนะนำให้ใส่พอดีตัวนะคะส่วนสะโพกเนี่ยให้เหลือ นะคะเพราะว่าผ้ามันไม่ยืดถ้าคุณใส่สะโพกพอดีตัวนั่งแล้วมันจะปริ นะคะด้านหน้าตรงนี้เราตีเกล็ด แล้วก็จับจีบเพิ่มขนาดสะโพกให้นะคะด้านหลังก็ตีเกล็ดนะคะตัวนี้สะโพกจะได้ไม่ใหญ่มากถ้าใครใส่ผ้าดับเบิลของทางร้านอยู่ก็ใส่ไซส์เดิมได้เลยนะคะนี่กระเป๋าด้านในของเรานะคะขาสั้น ของทางร้านเราจะใช้ผ้าเดียวกับเนื้อกางเกงนะคะ ซึ่งผ้าเนี้ย คุณภาพมันสูงกว่าการใช้ผ้าบางๆเพราะทำกระเป๋าทีนึงเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ใครที่เคยเอาไปทำกระเป๋าแก้กระเป๋าเวลากระเป๋าด้านในมันขาดเนี่ยจะเป็นหลักร้อยขึ้นเนี่ย นะคะ งานปราณีตนะคะตีเย็บเรียบร้อยเนื้อผ้าบอกได้เลยว่า คุณซื้อสีนี้ไปใส่ทั้งปีก็ยังเป็นสีนี้อยู่สีไม่ซีดไม่ตกนะคะ อ่ะ นี่เนื้อผ้าชัดๆนะคะเป็นผ้าพริ้ว ขาจะบานหน่อยนะคะไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ผ้า ผ้าเข้ารูปมันจะเป็นผ้าทิ้งตัวดังนั้นขาจะบาน อ่ะทีนี้เรามาดูสีกันนะคะ มาดูสีกันตัวนี้จะเป็นสีชมพูพีชนะคะเอาให้ดูสีที่มันใกล้เคียงกันก่อน อ่ะสีชมพูพีชกับ ชมพู จริงๆอ่ะเรามีแค่ชมพูตัวนี้ตัวเดียวชมพูอ่อนแต่เนื่องจากว่าผ้ามันมาผิดตลอดผิดบ่อยแล้วก็เฉดสีมันจะค่อนข้างต่างกันมากเราเลย ออกเป็นสีใหม่ซะเลยนะคะอันนี้เราจะเรียกชมพูพีชซึ่งนานๆจะมาครั้งหนึ่งนะคะเพราะจริงๆคือโรงงานผลิตมาไม่ได้มาตรฐานผ้าผ้าเรานำเข้าจากจีน นะคะพอมาแล้วปุ๊บถ้ามันต่างปกติเนี่ยผ้าความหนาความบางและสีมันจะแตกต่างกันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ามันต่างกันมากทางร้านก็จะ ตีกลับไม่ได้เพราะมันนำเข้า แต่ก็จะแจ้งลูกค้าก่อน อย่างเช่นถ้ามันบางมาก เราจะแจ้งลูกค้าก่อนเลยว่ามันบางกว่าปกติ ถ้าลูกค้ารับเราก็ขาย แต่ปกติแล้วเราจะแจ้งไปเลยว่าของหมด นะคะ อ่ะ มาดูกัน นี่คือชมพูกับชมพูพีช ชมพูพีชและชมพูนะคะ สีมันจะใกล้เคียงกันมาก ส่วนนี่คือชานม สามสีนี้ นะคะ ชมพูพีช ชานม ชมพูนะคะ สีมันจะใกล้เคียงกัน นี่เลย อ่ะ สีที่หนึ่งชมพูพีชค่ะ ให้ดู ใกล้ๆ อ่ะ ชมพูพีชนะคะ ดูใกล้ไปมันก็ กล้องมันก็ดีเทคไม่ได้หรอก นะคะ S L ยี่สิบหก M ยี่สิบแปด L สามสิบ และ เอ็กซ์ แอล สามสิบสอง นะคะ อ่าชมพูพีชผ่านไป ชมพูอ่อนหรือชมพู เสร็จแล้ว สีชานม แล้วก็ ต่อไปคือสีครีม รุ่นนี้มี สิบสาม สีนะคะ ใครชอบความคงทนคุ้มค่าแบบนานๆ ซื้อเสื้อผ้าซื้อกางเกงทีนึงเนี่ย แนะนำเป็นผ้าไมโครนะคะ คุณจะใส่ได้ยาวๆ สีสดทนนานค่ะ นะคะ อันนี้สีครีม สีเทา เทาตัวนี้จะเป็นเทาออกฟ้านะคะ เป็นเทาออกฟ้า แต่คือเราเรียกเราต้องเรียกเทาเพราะอีกรุ่นหนึ่งมันจะมีเฉดสีฟ้าไปเลยนะคะ ซึ่งสีจะเข้มกว่าตัวนี้หน่อยนึง แต่รุ่นนี้ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้จะเป็นเทาออกฟ้านะคะ จะสวย รุ่นสีนี้ก็สวย สีเทาฟ้าเนี่ยสวย แล้วก็ใครชอบแบบคิ้วๆน่ารักก็เป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงตอนนี้มีไม่ครบนะคะ รุ่นนี้มีไม่ครบสีนะ ใครต้องการไซส์ไหนเนี่ย ต้องแจ้งไซส์ก่อนนะคะ จะได้ส่งสีที่พร้อมส่งให้ดูนะคะ เราไม่รับงาน pre-order นะ เพราะฉะนั้นหมดก็คือหมด สีม่วงค่ะ สีม่วงน่ารักมาก แล้วก็สีปูน สีนี้ก็ขายดีค่ะ อย่าถามว่าสีไหนขายดี ชอบใส่สีไหนให้เลือกสีนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็สีน้ำตาล เน้นแมทง่ายก็เลือกโทนเข้มๆไปนะคะ อันนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือสีกรมนะคะ ตอนนี้มีแค่ไซส์ มีแค่ S กับ M เท่านั้นค่ะ M เหลือตัวสุดท้ายนะคะสีน้ำเงินผ้าขาดมานานมากแล้วยังไม่เข้า สีขาว ทีนี้คำถามสุดฮิตขาวบางไหมคะอ่ะดูค่ะตัดสินใจเองนะคะเพราะว่าบ่อยครั้งมากบางไหมคำว่าบางของแต่ละคนคือมันไม่เหมือนกัน เนาะ บางคนใส่บางมากก็ถือว่าไม่บาง บางคนจะเป็นกางเกงยีนอยู่แล้วก็ยังบางนะคะ อ่ะตัวนี้สีขาวเนาะสีขาวอ่ะให้ให้ดู บางไม่บางไม่รู้ ต้องใส่ซับในไหมตัดสินใจเองนะจ๊ะ คิดเองตัดสินใจเองเลยจ้ะ อ่านี่เห็นไหมคะสีแดง ใส่สีแดงเข้าไปด้านในบางไหมคะ อืม แล้วก็ครีมไปแล้วนะคะ ฉันหยิบสีอะไรพลาด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโอเคครบ สีขี้ม้าค่ะขี้ม้าก็ของขาดนะคะมีไม่ครบไซส์ ไซส์ S A สะโพกประมาณสามสิบสี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้จัดโปรอยู่ตัวละสองร้อยห้าสิบนะคะปกติสามร้อยห้าสิบอันนี้สีขี้ม้า ส่วนตัวนี้สีเขียวค่ะ เซตนี้จะเป็น แนวพาสเทลกันนะคะสีจะหวานหวาน นี่เลย นะคะไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปค่ะเน้นใส่แล้วสวยไม่เน้นใส่แล้วแก่นะคะ อันนี้สีเขียวแล้วก็มาตรฐานเลยสีดำ นะคะใครสนใจไซส์ไหนนะคะเดี๋ยวทักแชทแล้วกันค่ะเพราะว่าตอบไลฟ์ก็จะไม่ค่อยสะดวกตอบเท่าไหร่แค่มาทำให้ดูว่าเนื้อผ้ามันเป็นยังไงนะคะ เนื้อผ้าพลิ้วๆนะคะไม่แนบเนื้อนะ นี่คือเป็นซิปหน้า งาน cutting เนี้ยบนะคะมาจัดลดราคาค่ะจัด รายการโปรโมชั่นสองร้อยห้าสิบค่ะ จากปกติสามร้อยห้าสิบนะคะ นี่ด้านในนะคะ ขาสั้นทุกรุ่นผ้าด้านในจะเป็นแบบนี้หมดนะคะ เรายอมรับมาในต้นทุนที่มันสูงเพื่อความคุ้มค่านะ เพราะว่าขาสั้นใส่เล่นๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยากจะใส่เหรียญใส่มือถือเข้าไปข้างในไม่ใช่ใส่สองสามทีแล้วก็ขาดไม่เอาไม่ชอบ เน้นขายงานคุณภาพนะคะ อ่ะโอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็พอแค่นี้นะคะเรามาเน้นให้ทุกคนได้ดูสีกันค่ะ ดูสีแล้วก็ดูเนื้อผ้าเนาะโอเคสนใจทักแชทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ